สบายดีสบายดีตอนคับสบายดีในทิรย์น้อยปินมาลูกปินมาพี่ตัวย่างงามๆามไม่ดีเอาสบายดีนี่นะปินมาในทริปงามๆแนมค่ะแม่สบายดีหักสามนำแนมเจ้าผมกับทันวีปลาลูกย่า,างาน้ำปลายางปีน้ำเปื่อยผู้ผู้ผปีนน้ำเปื่อยปลาดาวโอ้ยยางไปพูนพูนไปไปแม่ย่างน้ไไงนำก้นลูกเอาเกระทันมาสิปักนำ้นำเอากระทัานาดีเอา เอว่าดาวสบายดีเนี่ยเอวลาดาวเอวลาดาวกันเอว่าดาวกะอายโอ้ยต้น okay. บ uh ั่งมีขอใชมเจ้าเอ้ยโอ้ฮักก็ออกนี่ไล้ไล้ไล้กําลังออกกําลังออกอ้ากําลังแตกชมเจ้าปีนี้อาจจะได้กินบั่งมีฮักก็เห็นอันเกือบสาวทิพน้อยเล้วดีนาเลยโดยฮักก็ได้ปลาตัวหนึ่งวะลูกฮักก็ได้ปลาตัวหนึ่ง างานผักตำเมื่อกี้ดีก็ดีเลยมะขามก็เช่นกันซ้อนนี่มะขามดิบเพื่อนขอหลายๆนี่ะมะขามดิบเลยนี่เออ,อมันเป็นต,<ร>ตลอจีดเช่นกันไอย่าอาบมะขามดิบต้นเดียวนี่อาบองโอ้ยเจ็บนิดหน่อยอาบอาบขึ้นไปงี้แหละนะล้างพลาดเดีลูกอย่าไปตัดพลาดตะลูดปุลงน้ำหมดแล้วหแตกหมแตกหมดแตกมันเปียกเจ็บมะที่เดียอย่าไปใกล้น้องได้ลูกเตลิดเพราะว่าปุน้องหได้พี่พี่มันอยู่ผักตัวนี้นๆๆี่นๆๆ ทิพน้อ,อยมาอยู่ผักตัวนี้นี่นบกลงแหงริชมจ่าโ,โพเห็นบอกขอบน้องช่วงยามฝนนบักแกลลายบกลงแหงอยู่างนี้ทากันสีเบ็ดยามคำจิ๊บจ้ามาเด้อมาเด้อมีแต่ลูกมีแต่ลานแท้ดิทิพน้อยร้อยลีลานี่กันเนานะ,ะอะไรโอ้แฟนด่ากับมึงเนี่ยผูเแฟนด่ากับโอ้ยตะเม็ดสะออน บักอยู่น้ำคนในจอมาตัวนี้ค่ะเอออันน่าแหงแสดงคนดังแสดงคนระบักต๊กนองเออไปจุ่มกันลายเด้อกิ่งลองนองเด้อมาไล่ดัดกันเรือต่ำกันออพี่พี่พี่มาสิดพี่ว่าจอดพาเขามาย่างผักตัวนี้มันจ่งบลอนต่างคนมีสติได้สิต๊กนองยังวิ่นเออนี่มาอยู่พี่ผักตัวนี้ เออเด็กน้อยมาพี่เออเด็กน้อยมานั่งผักพี่เอาสามานั่งพี่ลูกสากระลายอันนถึงเฮือนพูมานั่งเกิบนี่โอ้โหแงคื้นจะหแข่งนาอะไรกัน่างความมันยังก่อแต่ยังก่อต่างความเสียองความคึกืนแล้วกความมุ่นหายกันวดน้ำกันห่ว ทาเบิ่งเด้อเบสตัวนี้สิมานบนันเดนบเดินบัเดินัน้นะเจ้าได้บอเป็นดาคอยกัแม่บ่แม่ได้บอทำเบิ่งทำเบิ่งน้ำกันนี่อทำเบิงน้ำกันอบกลงแหงลี่น้องนี่กึกึกึกผมมุนข่ามุนข้า มันจีมาีนมไม่ชบปได้บ้าได้บ้าเปดาวเป็นดาวลูกเปนชาวเจน้อมาเด้มาได้จะไกับปลาบรรลายจะได้จะมามนกินนี่จักแมนสตาร์นี่เบิ้งมาสาธุจ้าคุณ่ะสายหสองตัวปีโป้อะนี่อันนี้แนาปีโป้ในถือพาอะ้รันเจ้าผู้าจักชิมุนมายังเขาก็เกลือบยอมกินแต่ยาเด้อ ใส่ถ้วยให้ยเรยตอนเอ็นก็เต็มอยู่เด็กมันกำลังอะนะหนดามันกำลังดึงอยู่ผ้าขึ้น้เยออลูกมันถือผ้าอยู่ลูกมันถือผ้าอยู่อย่าขึ้นล้างมันมาจีตะแตกไดหนังตึ๊กเราเห็นต้อมันจีแทกเขาเล่นตึ๊กนี้กัเลยท่ากันทากันนั่งด่างแคบน้องชมเชาย้ำคำมาเด้อมาเด้ออย่าเห็ดมันลูกอย่าเห็ดมันลูกอย่ามันถือผ้าจังไหลูกมันออกแต่ดิ่นี่ ลูมันเต็มทองอยู่นะแผ่นดาก่อนแผ่นดาก่อนงองอกกืกะืกะ่มึงวานเป็นมันบอกเป็นแต่่รูงมึงลองดูกูเนเ้อมาเนืควายเย็นๆเลยควยดึงควยดึงกวนมันมีคนลงมีคนบานแล้วิกนปลาดูดนี่ปลาน้ย ปาลงไปเบิร์นมันหมานไปไปโอ้ยมองแต่เมามาดูได้เด้อกันดูเล้วอุ๊บเนี่อ้โหปืเดี๋ยวน้าตั้นกล้องเอาลยได้สองตัวนะครับได้สองตัวโอโหฟ้ามันเป็นอื่นเลยจริงเลยเอาแต่ยังไงมันกินไปโดนมันลาบไปลาะจะเพลินเลยจะขืดเยังอจะร่มกันหน่อยเละ ถ้าก็ได uh. ้ชองตจ้องตนับใส่ขี่กระเดือนปลอกขี่กระเดือนซไปหาหลอกหยั n งกระดักกระโดอู้ขี่รถไเอาีหหกกิโลูเอาเฮือนเมย์สาวดาวไปเอายู่ใส่ถเอาขี่กระเดือฮะเออขี่กระเดือนเลยนึกว่าป่าี่เนึกว่าป่าคอยบุีเขาาห้าหกกิโลเออะหขี่ลแตอา กิ่รเปาขี่กระดืยนหาหกกิโลอ่านอ่าน้องพิวก็เห็นมกันะถังก็มันจะตึกเนาะเออได้ได้ไอ้น้อยเบิ่งนั่นแหละมันบ่มีดอกลูกเอ้ปลาใหญ่สำนันั้นมีแต่ปลาดุกแล้วเออปลาดุก 啊，对对。 นั่งอยู่แค้มหนองแต่นั่งเวิร์อะน้ำข้าววอร์จสีบเบสกับเจดาวสีดทิปน้อยร้อยลีลาใส่เม็ดแหละใส่ไหมเบิ้งรูปแบขนมนะลูกใคาว่าขนมไดใส่เบิ้งเอามาเบิ้งขนมได้ใส่อันนี้ใส่เลยขี้หินขี้หินเสบอเอาขี้หินใส่ทงขนม นางสร้างเหตุได้น้อยหนึ่งแต่จะเอยได้สามสี่โต๊ะปลากระมันบก,กินเบ็ดฝากติดตามช่องทิบน้อยลอยลีลาในเด้อมันยากาศงามแรงจ้าเ้ยต้นไม้เขกากำลังขึ้นต้นตะกบเขากำลังสิปเป็นหก<ม>ทิพน้อยเห็นยังลูก เบิงเบิงเบิงเขาไปเบิงลูกเขากลลูกก็เห็นยังวะเบิงเห็นยังอี้เลยร่าง,างดีดีเกิดก็บไซอยี้และขอติดตามช่องถิ่นน้อยร้อยลีลาในเด้อลุงปปาอ่าแล้วพบกันใหม่ที่น้าบายบาย